สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานเข้าประชาธิปัตย์ เกมพลิกพลังประชารัฐคว่ำประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชเฉือนน้องเทพไทยคว้าเก้าอี้สสเพิ่มโดยเมื่อวันที่ 7 มีนาคม ปี 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งซ่อมสสเขตที่ 3 นครศรีธรรมราช ในพื้นที่ 4 อำเภอประกอบด้วย อำเภอชะอวด จุฬาภรณ์ เฉลิมพระเกียรติ และอำเภอพระพรหม ซึ่งมีหน่วยเลือกตั้ง 262 หน่วย มีจำนวนครัวเรือน 54,592 ครัวเรือน จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ชาย 77,863 คน หญิง 74,564 คน รวม 152,427 คน มีผู้สมัคร 4 คนหมายเลข 1 นายสราวุธสุวรรณรัตน์จากพรรคกล้า หมายเลข 2 นายอภิรัตน์รัตนพันธ์จากพรรคเสรีรวมไทย หมายเลข 3 นายพงศินเสนพงศ์จากพรรคประชาธิปัตย์ และหมายเลข 4 นายอาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณจากพรรคพลังประชารัฐ ภายหลังการปิดหีบเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยต่างปิดกั้นบริเวณห้ามเข้า เฉพาะบริเวณรอบนอกยังคงมีประชาชนต่างมายืนฟังการนับคะแนนจากหน่วยเลือกตั้ง ส่วนผลการนับคะแนนเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชเขตที่ 3 อย่างไม่เป็นทางการ รายงานมาแล้ว 241 หน่วย จากทั้งหมด 262 หน่วย 1 ลำดับที่ 1 เบอร์ 4 นายอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ พรรคพลังประชารัฐ ได้ 44,306 คะแนน 2 ลำดับที่ 2 เบอร์ 3 นายพงศินเสนพงศ์ พรรคประชาธิปัตย์ได้ 41,707 คะแนน 3 ลำดับที่ 3 เบอร์ 1 นายสราวุธ สุวรรณรัตน์ พรรคกล้า ได้ 5,592 คะแนน 4 ลำดับที่ 4 เบอร์ 2 ว่าที่ร้อยตรีอภิรัตน์รัตนพันธ์ พรรคเสรีรวมไทย ได้ 2,107 คะแนน ซึ่งล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้กล่าวภายหลังทราบผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขตที่ 3 นครศรีธรรมราชอย่างไม่เป็นทางการ โดยนายอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมเขต 3 จังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ถือเป็นการชนะที่ยิ่งใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐที่พี่น้องประชาชนได้มอบคะแนนเสียงเลือกตั้งให้ตัวแทนของพรรคเข้าไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่มอบความไว้วางใจให้ตัวแทนของพรรคทำงานพัฒนาประเทศและแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ด้านนายสัณหพจน์ สุขศรีเมือง รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐในฐานะผู้ประสานงานการเลือกตั้งซ่อมเขต 3 นครศรีธรรมราชได้กล่าวว่าขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขต 4 อำเภอ อำเภอชะอวด อำเภอพระพรหม อำเภอจุฬาภรณ์ และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ที่มอบความไว้วางใจให้กับผู้สมัครของพรรค โดยยุทธศาสตร์คนละครึ่งที่ใช้ในการหาเสียงในครั้งนี้ทำให้พรรคมีตัวแทนทั้ง 4 เขต จาก 8 เขตของจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งจะทำหน้าที่ประสานทำงานร่วมกันเพื่อนำนโยบายจากรัฐบาลมาช่วยเหลือและพัฒนาพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าการที่พี่น้องประชาชนไว้วางใจเลือกตัวแทนของพรรคในครั้งนี้เนื่องจากผลงานของรัฐบาลในช่วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมาสามารถจับต้องได้และจากนี้ต่อไปสส.จังหวัดนครศรีธรรมราชของพรรคทั้ง 4 คนจะทำหน้าที่ผู้แทนของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เต็มความสามารถโดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนชาวนครศรีธรรมราชมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าอดีตผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลได้ส่งผู้สมัครลงชิงชัยเช่นกันคือนายพงศินเสนพงศ์น้องชายนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสเขต 3 โดยจากการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ทำให้ต้องจับตาถึงความสัมพันธ์ในการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคพลังประชารัฐจากนี้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น พลังประชารัฐและขี้หมาผมขอเลือกขี้หมาเพราะว่าขี้หมาเหม็นแค่3วันก็หายแล้วแต่ประชารัฐเหม็น4ปีเผลอๆนานกว่านั้นเนื่องจากสืบทอดอำนาจอาจจะ20ปีกว่าจะหายเหม็นนะ เชื่อได้เลยอีกหน่อยพรรคประชาธิปัตย์จะต้องสูญพันธุ์แน่ๆเพราะเป็นพรรคการเมืองที่ไม่มีจุดยืนที่แน่นอน ตามคาดถ้าเป็นหวยผมคงถูกรางวัลที่1ไปแล้วนะ อย่าดีใจไปพวกที่เลือกก็หวังแค่เศษเงิน 200-300 ต่อเดือนแทนที่จะพัฒนาให้ไปไกลกว่านี้บอกตรงๆนะคนมีหนี้เยอะไม่ใช่ไม่ทำงานทำการแต่มันไม่มีอะไรที่กระตุ้นเศรษฐกิจถ้ามองย้อนคิดดูโครงการรัฐบาลแต่ละอย่างโคตรจะวุ่นวายไม่นานก็พากันอดตายนะครับประชาธิปัตย์อย่าไปสงสัยว่าทำไมถึงแพ้ก็พรรคกล้าของกรส่งแข่งด้วยก็เท่ากับคะแนนประชาธิปัตย์เดิมถูกแบ่งออกเป็น2ทางคู่แข่งจากพลังประชารัฐเดิมที่มาอันดับ2เมื่อเลือกตั้งใหญ่ก็เข้าป้ายอย่างไม่ต้องสงสัย หรือว่ากล้วยพลังประชารัฐจะลูกใหญ่กว่านะ ประชาธิปัตย์สูญพันธุ์แน่โดนพลังประชารัฐเหยียบซะจมเลย เป่านกหวีดแทบเป็นแทบตาย หมาคาบไปแดกซะงั้น ขนาดฐานแน่นขนาดนี้ก็ยังแพ้สมัยก่อนประชาธิปัตย์ส่งเสาไฟลงยังได้เลยภาคใต้นี้ ขนาดฐานลืมเทพไทแท้ๆนะเนี่ย ผลของการทรยศประชาชนพายเรือให้โจรนั่ง โดนโจรตลบหลังแล้วเวรกรรมจริงๆ กระตุกประชาธิปัตย์อย่าลืมสัญญาแก้รัฐธรรมนูญถ้ารอบนี้ถูกคว่ำต้องผนึกกำลังคว่ำรัฐบาลด้วย โดยเมื่อวันที่ 5 มีนาคม ปี 2564 นายจตุพร พรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ได้ Facebook Live Peace Talk ว่า แม้ผู้ที่ต้องการคว่ำแก้รัฐธรรมนูญซึ่งโดยเชิงได้เปรียบทางการเมืองในขณะนี้ แต่ในความได้เปรียบนั้นต้องยึดสัจจะวาจา โดยพลเอกชาติชายชุนหวัน อดีตนายกได้เตือนสติไว้ว่า หลังจากพูด ออกมาแล้วคำพูดจะเป็นนายของตัวเอง ดังนั้นการแถลงนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ต่อที่ประชุมรัฐสภาว่า จะแก้รัฐธรรมนูญจึงเป็นคำพูดที่เป็นนายและรัฐบาลกับพรรคร่วมรัฐบาล ต้องปฏิบัติตามสัจจวาจาที่ได้เปล่งพูดออกมาอย่างไรก็ตาม ทุกคนรับรู้ว่ารัฐธรรมนูญ 2560 ไม่ใช่ฉบับปราบโกง แต่เป็นฉบับสืบทอดอำนาจ แยบยลแบบด้านได้อายอด โดยเฉพาะคำถามพ่วงให้สวโหวตตั้งนายกรัฐมนตรีได้ แล้วสว 249 คนจาก 250 คน เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งไม่มีสวแตกแถวสะท้อนได้ ว่าทำตามพลเอกประยุทธ์ผู้แต่งตั้งมา อีกทั้งเนื้อหาการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 จะผ่านหรือไม่ หลักสำคัญอยู่ที่ว่าต้องได้เสียงสว 84 คน รวมถึงศาลรัฐธรรมนูญล้วนมาจากการคัดเลือกสรรหาของสนช.ที่พลเอกประยุทธ์แต่งตั้งเช่นเดียวกัน ดังนั้นการให้พยาน4ปากประกอบด้วยนายมีชัยฤชุพันธ์ นายบวรศักดิ์อุวรรณโน นายอุดมรัตน์อมฤต และนายสมคิดเลิศไพฑูรย์ ยื่นแสดงความเห็นนั้นเท่ากับสะท้อนว่าการแก้รัฐธรรมนูญโดยมีสสร.แทบเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญคงไม่ยอมให้ตั้งสสร.มาแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อปล่อยให้รัฐธรรมนูญได้สืบทอดอำนาจไป บรรลุคำตอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ดังนั้นในวันที่ 11 มีนาคม ตนจึงเชื่อว่าแก้รัฐธรรมนูญโดยตั้งสสร.คงไม่ได้ เพราะคาดว่าจะถูกตีความไปตามคำร้องเป็นการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ทางที่เจตนารมณ์ของฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านให้ตั้งสสร.ไม่ได้มีความหมายให้แก้ทั้งฉบับ แต่เว้นหมวด 1 และ 2 ถึงที่สุดแล้ว เมื่อตั้งสสร.ไม่ได้ จึงเสนอทางออก โดยแนะนำให้ไปแก้เป็นรายมาตราเช่นดังที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนายจตุพรกล่าวว่ามติรัฐสภาให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความมาจากเสียงสนับสนุนของพรรคพลังประชารัฐ กับสวดังนั้นความเป็นไปได้ในการคว่ำแก้รัฐธรรมนูญย่อมเกิดขึ้นทางที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือเสียงสวโหวตวาระ3ไม่ถึง84เสียงหรือเป็นทั้งสองทางในคราวเดียวกันล้วนเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นอีกอย่างตนส่งสัญญาณเรื่องนี้เพื่อต้องการสื่อว่าการคว่ำแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 นั้นคว่ำได้อยู่แล้วแต่จะทำให้รัฐบาลพังเพราะท้ายที่สุดบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลที่ยังมีอนาคตทางการเมืองอีกยาวไกลถามว่าเขาจะมาตายกับพฤติกรรมของสวและอดีตคสช.พร้อมทั้งพลังประชารัฐด้วยหรือดังนั้นเรือจะล่มจากคนในเรือซึ่งไม่มีทางเป็นอย่างอื่นเลย ถ้าแก้รัฐธรรมนูญถูกคว่ำแล้วถามว่าประชาธิปัตย์จะหน้าด้านอยู่ต่อไปหรือไม่เพราะการเล่นละครแก้รัฐธรรมนูญเพื่อร่วมรัฐบาลคือการหลอกลวงคือการโกหกระดับโลกเดินมาใกล้ถึงที่สุดแล้วและผมไม่เชื่อว่าการแก้รัฐธรรมนูญจะทำให้เกิดพลิกเปลี่ยนแบบฉับพลันได้แต่ท่ามกลางประเทศอยู่แบบสิ้นหวังผมจึงเห็นว่าการแก้รัฐธรรมนูญจะเอื้อต่อการแก้ปัญหาวิกฤตชาติอย่างเป็นจริงอีกทั้งผมเคยพูดในสิ่งที่เชื่อว่ารัฐธรรมนูญ 2560 เขียนไว้เพื่อถูกฉีกเพราะแก้ไขไม่ได้ดังนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ลงท้ายจะถูกฉีกเช่นกัน นายจตุพรกล่าวแล้วว่า ในเดือนมีนาคมจะมีเกิดเรื่องราวมากมายจะเป็นเดือนการเปลี่ยนแปลงอีกทั้งการแข่งขันเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชระหว่างประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐรุนแรงมาก แทบมองหน้ากันยากลำบากต่อเนื่องถึงการแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้จะทำให้ประชาธิปัตย์อยู่ร่วมรัฐบาลได้ยากแม้จะอ้างศาลรัฐธรรมนูญไม่ให้แก้ไขก็ตาม แต่คนจะไม่ยอมหากจะอยู่ต้องหน้าด้านกันจริงๆสิ่งนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนและสะท้อนถึงอาการเรือจะรั่วจากภายในเพราะประชาธิปัตย์ยังมีอนาคตอยู่ดังนั้นตนจึงชวนไว้ล่วงหน้าว่าขอวางเรื่องตัวเองในสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยเราได้วิพากษ์วิจารณ์ด่าทออย่างรุนแรงมาตลอดไม่เคยเปลี่ยนถ้าบ้านเมืองมาถึงจุดอับและไม่มีการปราบโกง กันจริงมีแต่สืบทอดอำนาจหลอกประชาชนจะแก้รัฐธรรมนูญแล้วเราจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้หรือนายจตุพรกล่าวว่าตนชวนให้เห็นกับประเทศชาติกันสักครั้งมาร่วมสามัคคีกันสู้แน่นอนแม้ความขุ่นข้องหมองใจกันเปลี่ยนไม่ได้ความเชื่อเปลี่ยนไม่ได้แต่สถานการณ์เฉพาะคือชาติบ้านเมืองนั้นแต่ละฝ่ายควรคิดอ่านกันว่าท้ายที่สุดเราจะเดินหน้ากันต่อไปอย่างไร หรือปล่อยให้บ้านเมืองอยู่ในสภาพแบบนี้เพราะเราขัดแย้งกันเมื่อเหตุการณ์เฉพาะหน้าของบ้านเมืองเดินมาถึงจุดนี้แล้วเราต้องการความขัดแย้งโดยผู้ปกครองยังอยู่ลอยนวลเราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยอย่างนั้นหรือถ้าเห็นแก่บ้านเมืองอีกครั้งเพราะเราคือคนไทยตนจึงชวนมาเดินหาอนาคตโดยการปฏิบัติตามกฎหมายแล้วส่งเสียงดังๆถึงทุกฝ่ายในเหตุการณ์เฉพาะหน้านี้ว่า ถ้ามีการคว่ำแก้รัฐธรรมนูญเราก็จะคว่ำรัฐบาลซึ่งประเทศเดินมาถึงจุดที่จะต้องตัดสินใจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอีกอย่างวันนี้แต่ละฝ่ายเดินมาถึงบั้นปลายชีวิตจึงควรมองถึงปัญหาประเทศชาติเป็นหลักเราต้องคิดอ่านกันเราจะส่งเสียงดังๆว่าจะปล่อยให้ประเทศอยู่กันแบบนี้หรือเพราะถ้าไม่ร่วมมือกันทุกฝ่ายเราไม่มีทางเปลี่ยนแปลงความเลวร้ายของประเทศนี้ได้ ความจริงเราด่าทอวิพากษ์วิจารณ์กันยาวนานนั่นเป็นต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่และวันนี้น้องๆนักศึกษาเยาวชนก็เสนอความคิดว่าเมื่อก่อนจะเป็นอะไรก็ตามแต่วันนี้ถ้าทนต่อความอยุติธรรมไม่ได้ต้องเสียสละออกมาต่อสู้อีกอย่างประเทศมาถึงจุดต่ำสุดแต่ผู้ปกครองไม่รู้จักการเสียสละให้ชาติบ้านเมืองเลย คิดแต่อำนาจยิ่งใหญ่ที่ใครมาสู้ไม่ได้ดังนั้นถ้ามองว่าประเทศเป็นของเราทุกคนเชื่อว่าจากนี้ไปจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญนายจตุพรกล่าวนอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าตนเชื่อว่าสถานการณ์ข้างหน้าในเดือนมีนาคมจะเห็นอะไรที่รวดเร็วโดยเฉพาะปัญหาที่มาจากรัฐธรรมนูญซึ่งมีรอยร้าวมากรอวันแตกสลายถ้ารัฐบาลคิดแต่ว่ารัฐธรรมนูญคือความได้เปรียบแล้วแต่อีกด้านหนึ่งมองรัฐธรรมนูญจะเป็นจุดกระแทกใจประชาชนอย่างรุนแรงซึ่งจะเป็นสายป่านสุดท้ายระหว่างรัฐบาลกับประชาชนขอเชิญชวนประชาชนจับมือต่อสู้เพื่อเอาชาติให้รอดส่วนความขัดแย้งส่วนตัวควรเก็บพักไว้ก่อนโดยมาร่วมมือกันเฉพาะหน้าก่อนเพราะนั่นจะเป็นวันประชาชนประกาศชัยขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม